ชาว NY จะเป็นลม ช็อตสวีทหวานณเดชน์ญาญ่าจุ๊บโชว์กลางงานช่องสาม จบไปแล้วเรียบร้อยสำหรับงานฉลองครบรอบ ห้าสิบสาม ปีจัดหนักจัดใหญ่กิจกรรม Be Love Festival ห้าสิบสาม ปี ดีต่อใจที่รวมเหล่าซุปตาช่องสามมาแบ่งเป็นสองทีมสีเหลือง และสีม่วงแข่งกีฬากันสนุกสนานชื่นมื่นแม้อากาศจะร้อนแค่ไหนแต่ความรักที่แฟนๆ มีให้กับเหล่านักแสดงก็ไม่เคยลดน้อย เสียงกรี๊ดเสียงเชียร์ดังลั่นสนาม และอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำเอาแฟนๆ NY ของพระนางซุปตาณเดชน์คุกิมิยะและญาญ่าอุรัสยา กรี๊ดลั่นแทบเป็นลมกับช็อตที่สาวยาย่าเดินมาให้กำลังใจณเดชน์ และก่อนจากไปหนุ่มณเดชน์แอบจุ๊บไหล่แฟนสาวอีกด้วย บอกเลยว่าหวานนมวักกกแบบไม่เกรงใจสายตาใครเลยจริงๆ